สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน เขาพากันไปไหนกันน่ะสองคนเด้อนะเขาปลูกต้นไม้เสร็จแล้วเขาก็พากันเดิน ซีไปไหนกันน่ะพลุงพลังน่ะน่ะ
เราจะปลูกมะละกอ
แล้วสิปลูกมะละกอ
พี่เพชรจะปลูกใบเตย
อีเพชรจะปลูกใบเตย แม่สิปลูกมะละกอ
ใช่
เดินดีๆเด้อตกคนาเด้ อ้าว ฮัลโหลใครเนี่ย ว่าว่าต้องมองเขาอยู่ตรงนี้กัน
ได้นี่เนาะ
อ่ะ
ยอดสลังหลุมเอาตรงไหนตรงนี้หลุม
นี่
ใช่ตรงนี้
เอาเอา <laughs> ช็อตเด็ด
ให้ปลูกก่อน
แม่ปลูกเลยเดี๋ยวลูกจะไปนู่น
เออช็อตเด็ดช็อตเด็ด ไอ้เป็นไรอ่ะเมื่อกี้
รองเท้ามันลื่น
รองเท้ามันลื่น
เดี๋ยวผักบุ้งลงน้ำก่อน
ผักบุ้งลงน้ำนี่ อันนี้ต้นอะไรแล้วนะ
มะนาว
มะนาว ใบเตย
นะเราจะปลูกมะละกอเราจะขุดหนึ่งหลุมแล้วนะ
มะนาวกี่ต้นสอง
มะนาวสอง
นี่เราช่วยกันปลูกก็เราได้แม่มารอบหลังแม่ก็ได้กินลูกมัน อันนี้
ดูเด็กน้อยหน่อย
ชะอม เฮ้ย <laughs> ฮัลโหลเด็ก
โดดมาเลย
แน่จริงโดดมา ดูไอ้มันออกหน้าบ้านดิ
ไม่หรอ
โอ้ยมันออกมันออกไปนานแล้วมันปล่อยไปนาน
มันไปแล้ว
นี่ไม่ออก
มันไปแล้วมันไปแล้ว พี่กี้ ฮัลโหลดูเขายืน <laughs> นี่ วันนั้นหนูมาเล่นน้ำก็ตรงเนี้ยแพพังไปแล้วแม่
เล่นยังไงน้ำตรงนี้มันไม่คันเหรอ
ไม่คัน หนุกหนานน้ำใสฝันนี้
เพชรเพชรจะไปไหนวะเนี่ย
อุ้ย
กบก็จะร้องไปด้วย
<laughs> ไอ้กบร้อง
หน้าฝนเนี่ยดินแล้วดินก็เหนียวด้วยนะเนี่ยดินขุดยากในดินเหนียวเนี่ย แล้วหลุมใหญ่ๆหน่อย
กบร้อง
อืม
แม่ไอ้ทำไมไม่ขุดให้แม่
ไม่ต้องมันนิ่ม
อืม
สำคัญในเพชรมันมีที่ขุดหรือเปล่า ดิน
ดินมันนิ่มอยู่แม่ตรงนี้ไม่
นี่ดินเนี่ยดินนิ่มจะตาย ไม่มีปัญญามาสิพวกเรา
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวเห่าไอ้ อู้ใครอ่ะกลัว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  ไอ้เอาสิเอาสิอู้อู้หูอู้หูกลัวกลัว
มันไม่รู้ว่าใครไงจำไม่ได้
จำไม่ได้ใครอ่ะไอ้เอาสิเอาสิเอาสิเอาใครอ่ะ
อยากรู้ไหม อยากรู้ว่าเป็นเพชร
จะกำลังจะเล็งแม่ไปทางไหนกันวะ
เพชรต้องปลูกลงไปในน้ำหน่อยๆลูก
มาสิ โดดลูกโดด
ใบเตยมันชอบน้ำ
โดดเลย ใจถึงหน่อยโดดเลย ไอ้ว่าพี่โคกกล้าโดดไหมน่ะดูมัน
ได้หรอก
ดูมันเล็งแล้วน่ะ
ดูแต่มันบ้านะเนี่ยบายุไอ้นี่บ้ายุ
ฮะ นั่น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 มันเล็งแล้วเอาไงดีเอาไหนดีพี่โคกเอ้ยเอาไหนดี เอาเอา อย่าเด้ออย่าเด้อ มองใหญ่เลยไอ้เอาไงดีวะ ไอ้ดูพี่เก๋พี่โคก
อ้าวเราจะปลูกแล้วนะ
ไอ้ไอ้ไอ้เอาต้นไม้ใส่ใหม่ดิดูที่ทำไงไอ้เอาต้นไม้ใส่มาดิ
นี่นี่นี่เราจะปลูกแล้วนะ นี่
โอ้โห นี่กลัวฮะ
นี่เราปลูกแล้ว
ปลูกแล้วเหรอ
อืมแล้วก็ออกกบไปด้วย
โอ้ ย
นี่แล้วต้องปลูกลึกหน่อยเพราะรากมันจะได้ไม่ล้ม
เขาว่าเรียกว่าพันธุ์อะไรนะแม่
ไม่รู้ของเขาสิ
ไอ้พันธุ์อะไรนะ
พันดี มันจะดีแค่ไหนเดี๋ยวก็รู้ลูกยาวเขาว่า
ไอ้เฮ้อใส่พริกโคกสิ ย่าน อ้าวไม่ต้องใช้เสียมเลยติ
ดินมัน
ยิ้มระวังลื่น เอาเอาเอา
นี่แม่กระปลูกได้หนึ่งต้นนะ
ไอ้บ้านเขียวๆแล้วเดี๋ยวก็เขียวเนาะ เดี๋ยวเราจะไปหาบัวมาลงคลองไส้ไก่อ่ะ
มันต้องเอาบัวมันใหญ่ๆอ่ะ
อืม
ไง นี่
ปลูกมะละกอมะละกอพันธุ์อะไรนะ
น้ำมาหยอดหน่อย
มัน
กลางดง
อะไรไม่รู้
เออกลางดงเออใช่
กลางดง
เดี๋ยวไว้เผื่ออยากกินส้มตำ
อืมได้มีมะ
นี่
มะละกอกิน
เดี๋ยวน้ำมันยกมันจะหน่อย
อืม เอาแม่ปลูก
ได้หนึ่งหลุมนี่เดี๋ยวจะอมแตกหน่อแล้วไอ้แตกใบแล้ว
นี่
จะอมแม่
แตกยอดกินได้แล้ว
แตกยอดกินได้แล้ว
แล้วได้หนึ่งหลุมแล้ว
ไอ้ต้องตัดมันบ่อยๆ
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวไป
ไหนต้นมันอยู่ไหนนี่เออ
เอาไง ไอ้ไม่ให้หนูปลูกเหรอ
ไม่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 
สักต้นนึงไม่เอาเหรอ
อันตรายดูพี่หยิบเห็นไหมเนี่ย
<laughs> อันตราย
มันอันตรายมาก
เพราะอะไรรู้เปล่าเพราะว่าแม้แต่กระทั่งคุณนายตื่นสายยังตาย ให้สามไอ้สามต้นนี้รอดนะถือว่าปาฏิหาริย์ เนาะแม่เนาะ
อืม
แม่แถวนี้มันจะมีเขียดตะปาดไหม
มีแล้ว
นะ
มีตะเขียดโดดได้เนี่ย
เออนั่นแหละมันก็เหมือนกันละแม่
มันก็ไม่ใช่เขียดตะปาดแล้วนั่นน่ะ
นะ
เขาเรียกเขียดนา
เออนั่นแหละมันก็หน้าตาเหมือนกัน เขามีสามต้นสิ ออกกำลังกายเหรอแม่ดินแข็งเลยเพชรมาขุด
ไม่หรอก
อืม
นี่มันยากแล้วมันข้าววะเนี่ย
ชักแล้ว นี่ปลามารอแม่กินข้าวแล้ว ไอ้ปลารอกินข้าว
เลี้ยงปลาไปเลย
ไอ้เลี้ยงปลาหน่อยเร็ว มันได้ยินเสียงคนมาปุ๊บพับปุ๊บพับ แค่นี้ก็พอแล้วเนาะแม่เนาะมีกล้วย มีชะอม เดี๋ยวหน่อยเดียว
แต่มะละกอมันไม่ยั่งยืนหรอก
มันแป๊บเดียวมันก็ตายใช่ไหม
อย่างมากมันก็อยู่ได้ปีสองปีแค่นั้น
นู่น ข้างหลังหนูต้นมะม่วง ดอกแคออกดอกแล้วแม่เห็นไหม
ปลูกต้นเดียวเหรอ
หนูไปหาพันธุ์ดอกแคน่ะไม่ค่อยมี
เราแค่ต้องปลูกสักสามต้น
อืม ให้ให้คุณให้ไหม
ไม่ต้องค่อยๆขุด
อืม ฮัลโหล ฮัลโหลเด็ก ฮัลโหลเด็ก พี่โคกเอาไงดีเรา เราจะเอาไงดีอยากจะมานั่นน่ะแม่
มาสิข้ามน้ำข้ามทะเลมาได้ก็มาสิ
อีกก็มองเอ๊ะ
แกก็ข้ามมาสิ
ไปทางไหนกันนู่นนู่นพยายามไปหาเลาะหน้าบ้าน
นี่เขาเรียกดินท้องนาเนี่ยล่างมันจะเหนียวเหนียว
แหมเขียวได้ใจดีจังเลยเนาะแม่บ้านหนูเนาะ
เขียวได้ไม่รู้ไม่รู้ข้าวหรือ
โอ้ ไม่รู้บ้านหรือข้าวแล้ว เอฟ ซี เขียวไปหมดหน้าบ้านนั้นเนี่ย ตรงนี้คือหน้าบ้าน นะไอ้ที่เข้าออกทุกวันนั่นคือหลังบ้าน โอ้ เอฟ ซี เขียวไปหมด มันได้กลิ่นข้าวด้วยเนาะแม่เนาะ ถ้าข้าวโตฝ่านี้จะสวยมาก
บ้านตาลุงคนนั้นอยู่ตรงหน้าวัด
ใช่
แล้วก็มาทำอะไรอยู่นี่แล้วต่อไฟเขาใช้ได้
นี่ไงลุงเขาทำกุ้ยช่ายนี่ไง เห็นไหมนี่เนี่ยสวนกุ้ยช่ายแก นานี่ก็นาแกนี่ นี่
แล้วไม่มีลูกมีเต้าเหรอ
ยังอ๋อมี
แต่ก็มันลูกเขาไม่ได้มาทำ
อืมไอ้ปลารอกินข้าวแล้วเร็ว ไอ้แม่ขุดไม่ไหวแล้ว
ไม่รู้มันขุดไม่ไหวแล้ว
ไหวไหม
มันรู้ยังไงขุดไม่ไหว
หนูขุดไหม
ไม่ต้องมาขุดได้นั่นไง
อืม
แต่ต้องให้มันลึกๆหน่อยจะได้ไม่ล้ม
อืม
ถ้าปลูกตื้นๆมันจะล้ม
อืม
เพราะมันอยู่ใกล้น้ำ
อืม ไป มา ไป วันนี้ฝนคงไม่ตกเนาะแม่เนาะ
ไม่แห้งคืนอ่ะ
นี่บ้านน้อยเราเด้เอฟ
คืนก็ยังตกเลย
ซี เด้ เมื่อคืนยังตกเลย นี่เป็นไงล่ะ เอาเร็ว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 อาหารปลามาเร็วมันร้อนนี่มาเต็มเลยไอ้ มามาโยนให้เขาหน่อยดินี่ เร็วเร็วเขามากันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่เขารู้เวลาเขานี่
เดี๋ยวแม่มันเลี้ยง
ให้แม่เลี้ยงเหรอ
เลี้ยงไปเถอะ
แม่บอกเลี้ยงไม่เหอะปลูกมะกออยู่ เอาเอาเอา เดี๋ยวพี่นัทขุดดินก่อนเด้อ
เออปุ๊บไปแล้ว
เอฟ ซี เด้อมาหนูขุดให้มา อ่ะ มาขุดดินให้ โอ้ขุดดินเป็นนี่ อืมอ่ะไหนบอกขุดไหวไง
แล้วมึงบอกจะขุดไงมึงก็ขุดไปเดี๋ยวแม่จะได้ปลูก มันต้องขุดลึกๆนะ
อ่าขอขุดดินขอขุดดินก่อนแค่นี้เด้อโยนเสียไม่แล้วไม่ไหวแล้ว ไหนบอกแม่เก่งไง